สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย คือแอป ไลน์ นี่แหละครับ คือเราใช้กันทุกวันอยู่แล้วเนาะแต่พอเอามาใช้ทำงานจริง ๆ เนี่ย อืม หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาคล้าย ๆ กัน
ใช่ค่ะ อย่างเรื่องชื่อเล่น รูปโปรไฟล์ส่วนตัวตัว บางทีมันก็ดูไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ในแชทงาน
ใช่เลยครับ แล้วก็ไอ้เรื่องคลาสสิกเลย ไฟล์หมดอายุ รูปวิดีโอส่งไปแป๊บเดียว อ้าว หายละ ต้องขอใหม่ตลอด ยิ่งตอนนี้ LINE Keep ก็กำลังจะไปอีก
อืม ปัญหานี้เจอกันเยอะจริง ๆ ค่ะ
แต่เหมือน ไลน์ เขาก็มีทางออกใหม่มาเสนอแล้วนะครับ ที่เรียกว่า LINE Premium
ค่ะ บริการแบบจ่ายเงินรายเดือน
คำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ เอ จ่ายเดือนละ ร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ย มันคุ้มจริงหรือเปล่า มันมีอะไรให้เราบ้าง แล้วมันเหมาะกับใครกันแน่ เผื่อเป็นข้อมูลให้คนที่กำลังคิดๆอยู่ครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นเรามาลองไล่ดูรายละเอียดกันหน่อยไหมครับว่า จ่าย ร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง หลักๆเลย เหมือนจะมาแก้ปัญหาที่เราเพิ่งบ่นๆกันไปเมื่อกี้เลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ หลักๆ เลยนะ คือเรื่องข้อมูลไม่หาย พวกรูปภาพ ข้อความ วิดีโอ ไฟล์เอกสารต่างๆ เนี่ย มันจะไม่หมดอายุแล้วค่ะ คือมันจะถูกเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของ ไลน์ เองเลย ให้พื้นที่มาตั้งร้อย จี บี นะคะ
โอ้โหร้อย จี บี เลยเหรอครับ ก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ก็มีข้อสังเกตว่าถ้าเต็มเราก็ต้องไปจัดการลบเองนะคะ ไม่ได้เพิ่มให้ไม่จำกัด
อ๋อ ครับครับ แต่ก็นั่นแหละ อย่างน้อยก็แก้ปัญหาเรื่องไฟล์หมดอายุไปได้เปลาะหนึ่ง
ใช่ค่ะ หมดห่วงเรื่องแบบ เอ้ย ไฟล์สำคัญหายไปไหนแล้วอะไรแบบนี้
แล้วเรื่องความเป็นมืออาชีพที่ว่าชื่อเล่นรูปส่วนตัวไม่เหมาะ อันนี้พรีเมียมช่วยยังไงครับ
อันนี้เขาแก้ด้วยฟีเจอร์ที่ให้เราสร้างหลายโปรไฟล์ได้ค่ะ ได้สูงสุดตั้ง สาม โปรไฟล์เนี่ย
สามโปรไฟล์เลยเหรอครับ
ค่ะ ก็คือเราอาจจะตั้งอันนึงเป็นโปรไฟล์ส่วนตัว อีกอันเป็นโปรไฟล์สำหรับทำงาน แล้วก็อาจจะมีอีกอันสำหรับไลฟ์สไตล์หรืออะไรก็ว่าไป ทีนี้เวลาเราอยู่ในแชทกลุ่มไหน เราก็เลือกได้เลยว่าจะให้แสดงชื่อ แสดงรูปโปรไฟล์อันไหน
อ๋อ เข้าใจละ คือสมมติอยู่ในกลุ่มงานเขาใช้ชื่อจริงรูปทางการหน่อย พอไปคุยกับเพื่อนก็เป็นอีกชื่ออีกรูปหนึ่งได้
ถูกต้องค่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะ เรื่องแยกงานแยกส่วนตัวเนี่ย มันทำให้ดูเป็นมืออาชีพขึ้นเยอะเลย
จริงด้วยครับ
แล้วก็มีฟีเจอร์ยิบย่อยอื่น ๆ อีกเช่น เปลี่ยนฟอนต์ในห้องแชทได้ หรือว่าปรับแต่งไอคอนแอป ไลน์ บนมือถือเราได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ก็ดูแก้ปัญหาหลักๆ ได้ดีนะครับ แต่เหมือนจะมีของแถมด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็นพวกคูปองส่วนลด อันนี้แหละที่หลายคนอาจจะสนใจ
ค่ะ มีคูปอง LINE Shopping ให้เดือนละ หกสิบเก้า บาท
หกสิบเก้า บาท ก็เกือบครึ่งหนึ่งของค่าบริการแล้วนะเนี่ย
ยังไม่หมดค่ะ มีคูปอง LINE MAN อีกมูลค่ารวม หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ
ฮะพันหนึ่งเลยเหรอครับ อันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็เป็นส่วนลดค่าส่งอาหาร ค่าเรียกรถอะไรพวกนี้ค่ะ ที่อยู่ในบริการของ Line Man
โห ตรงนี้มันดู เอ่อ ดูคุ้มมากเลยนะ คือค่าบริการ หกร้อยหกสิบเก้า แต่ได้คูปอง LINE MAN ตั้งพันหนึ่งบวกกับ LINE Shopping อีก หกสิบเก้า บาท มันเหมือนได้เงินคืน แถมได้กำไรอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าดูเผินๆจากตัวเลขมูลค่าคูปองมันดูคุ้มค่ามากจริง ๆ
แต่มันมีแต่ใช่ไหมครับ
ก็อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มนิดนึงค่ะ คือคูปองมันดูดีก็จริง แต่เราต้องถามตัวเองด้วยว่า ปกติเราใช้ LINE MAN หรือ LINE Shopping บ่อยแค่ไหนกันแน่ คือถ้าเราไม่ได้ใช้บริการพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนลดที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่เต็มมูลค่าที่เขาให้มานะคะ
อ๋อ จริงด้วย คือถ้าได้คูปองมาแต่ไม่ได้ใช้มันก็เหมือนไม่ได้ส่วนลดจริง ๆ จ่าย ร้อยหกสิบเก้า ก็คือจ่ายเต็ม
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อาจจะมองได้ว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่เอ่อดึงให้เราเข้าไปใช้บริการอื่น ๆ ใน Ecosystem ของ LINE มากขึ้นด้วย
เข้าใจเลยครับ คือต้องดูไลฟ์สไตล์เราด้วยว่าใช้บริการพวกนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าใช้อยู่แล้วก็คุ้มไป แต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากคูปองเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่จ่ายเงินล่ะครับ คนที่ใช้ไลฟ์ฟรีอยู่ เขายังใช้ได้เหมือนเดิมไหม หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ เวอร์ชั่นฟรียังอยู่ไม่ได้หายไปไหน
ก็คือยังส่งข้อความส่งรูปได้ปกติ
ปกติเลยค่ะ แต่ก็จะยังเจอปัญหาเดิมๆ คือไฟล์หมดอายุใน เจ็ด วัน ต้องคอยเซฟ คอย backup หรือคอยขอให้เพื่อนส่งใหม่อยู่เรื่อย
อืม ก็คือถ้าไม่จ่ายก็ต้องทนกับข้อจำกัดเดิมต่อไป
ๆ ค่ะ
งั้นแบบนี้การตัดสินใจว่าจะสมัคร LINE Premium หรือไม่สมัครเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรเป็นหลักล่ะครับ
โดยส่วนตัวคิดว่ามันอยู่ที่ว่าปัญหาเรื่องไฟล์หมดอายุ กับเรื่องการแยกโปรไฟล์เพื่อความเป็นมืออาชีพเนี่ย มันเป็น pain point หรือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแค่ไหนค่ะ คือถ้าเราใช้ไลน์ทำงานเยอะๆ แล้วเจอปัญหาไฟล์หายบ่อยจนน่ารำคาญ หรือรู้สึกว่าการใช้โปรไฟล์ส่วนตัวคุยงานมันดูไม่ดี กระทบภาพลักษณ์เรา
ครับ
การจ่ายเดือนละ ร้อยหกสิบเก้า บาท เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เลย แล้วได้ความสะดวกสบายเพิ่ม ได้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่ม แถมอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากคูปองด้วยเนี่ย ก็อาจจะมองว่าคุ้มค่านะคะ
เหมือนจ่ายเงินซื้อความสะดวก ซื้อความเป็นมืออาชีพว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการจ่ายเพื่อแก้ปัญหาที่เราเจอจริง ๆ แต่ถ้าเราใช้งานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสเรื่องไฟล์หมดอายุมากนัก หรือและจัดการเรื่องโปรไฟล์ได้อยู่แล้ว เวอร์ชันฟรีก็อาจจะพอแล้วก็ได้ค่ะ
สรุปภาพรวมให้ฟังอีกทีนะครับ ก็คือ LINE Premium เนี่ยจุดเด่นหลักๆ เลยคือ พื้นที่เก็บข้อมูลร้อยกิกะไบต์ไฟล์ไม่หมดอายุ สร้างได้หลายโปรไฟล์เพื่อความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีคูปองส่วนลดเป็นแรงจูงใจ
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายหลักๆของเขาก็คือทำให้การใช้ไลน์โดยเฉพาะในการทำงาน หรือธุรกิจมันสะดวกขึ้นแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น
สำหรับคนที่ต้องการสิ่งนี้ และมองว่า ร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน แลกกับสิ่งที่ได้มา มันโอเค